หญิงโรสกับหนูเจสมา สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้กินใจเย็นๆตื่นสายป่านนี่ อยากกิน กะหิวเข่าได้บ้านนี้ พี่ชาพี่บีลืมให้เอาขาตั้งกล้องอันสั้นออกมาด้วย จ้ะถ้าวันนี้ไล่ในในเพจนะขอบคุณค่ะ เฮ้ยเนาะมักยาก แต่ละมือแต่ละเว้นเปลี่ยนหม่องกินข้าวเนี่ย ขอหัวใจขอหัวใจให้แน่ค่ะ ขอหัวใจรัวๆให้หน่อยนะคะ no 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 เดี๋ยวแม่ทำให้ อืมข้าวเหนียว หูบ่ข้าวเหนียวมื้อนี้ มื้อนี้บักเขียบได้กินข้าวเหนียวครับพี่พี่ สวัสดีครับ วันนี้จอนเขียบได้กินข้าวเหนียวใจเย็นๆเป็นอย่างมันฮ้อน มันฮ้อน ก็บอกแล้วว่ามันฮ้อนมันฮ้อน เอา อย่าเพิ่งยัดเข้าไป เป่านี่เฮ็ดจังสิ โอ้ยเนาะ จับได้ปึกก็ยัดเข้าปากปั๊บผู้ใดว่า โอ้ยขอบคุณค่ะ เอาอีหลี บอกว่ามันห่อนบอกว่ามันห่อน พ่อใหญ่อันนี้ไม่ได้สนใจอีหยัง บอกกิน อ้อนแม่ล่ะบัดนี้หมูเจ้า เจเดนป้อนข้าวแม่ นี่อยู่หยิบเข้าปากเธอละสองอันบ่ได้เอาเข้าทีละหนึ่งอันพอลูก โอ้ยเนาะคำเฮ็ดให้ใหญ่ปานใดก็กินเบิดปานนั่น โอ้ยพระเจ้าเอ้ย สวัสดีค่ะ ขอหัวใจรัวๆนะจ้า รัวหัวใจมาให้หน่อยนะคะ กระสิโพดโพดอก บ่ฮู้จักความร้อนความเย็นความหนาวหรือว่าจังใดอยู่นี่ กินซ่าซ่า โอ้ my god ลูกบักกันนี่แหม่ ยูจะรีบกินไปไหน กินซ่าซ่าเจเดน มูเจ้าเอ้ย บอกยากอีหลีเด้ เบิ้งมันกินเอากินเอา สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่กินซ่าซ่าไม่ต้องกินเร็วฮอดปานนั้น สวัสดีครับสวัสดีครับ Morning ครับ ขอหัวใจรัวๆให้เจเดนหน่อยนะครับ กินเอากินเอาเจ้าค่ะ กินซ่าๆเนี่ยก็ได้ลูก โอเคไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Morning ทุกคนเลยนะคะ ไม่ต้องเล่ากิน มันดื้อดื้อมือเจ้าขามันดื้อ มาเด้อ มาค่ะมือเจ้าขา ฟันขึ้นกี่ซี่ซี่ซี่ห้าหกบอก กำลังขึ้นอีกสองนะคะเนี่ย อาทิตย์หน้าน่าจะโผล่แล้วค่ะเพราะว่าแบบ ตอนนี้คือแบบว่าเห็นใต้เหงือกมันใสมากแล้วใสมากแล้วก็นูนมากแล้วค่ะ น่าจะไวๆนี้ ที่มันจะโผล่ออกมา พี่ชาเจียวไข่ให้น้องแม่จากสองหน่วย ข้าวหนึ่ง ให้เพิ่นกินกับข้าวเหนียว ไม่หันพี่บีก็ลืม สวัสดีค่ะ น้องบีพาหญิงรถมาแอวกทมเลยค่ะ เดี๋ยวน้องบี ทำบุญบ้านใหม่ก่อนนะคะเดี๋ยวน้องบีจะพาหญิงรถมานำ เด้อ อร่อยไหมครับเจเดน Someone ask แซ่บแล้วเนาะเบิง เบิง นั่งกินหันหลังให้อยู่นี่ไหม แซ่บบ่ นั่งยกขาขึ้นข้างหนึ่งกินข้าว เฮ้ยเนาะ กิน อย่าตัดทิม อืม กินข้าวกับ กินข้าวกับอันนี้ครับผม หมูปิ้ง กินข้าวกับหมูปิ้ง กินน้ำบ่เป็นแมวน้ำให้ น้ำอยู่ใส่ เอาขวดน้ำอยู่พี่ สวัสดีครับ เดี๋ยวแม่เอาให้ลูกแป๊บหนึ่งค่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บครับแซ่บครับ สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้แน่ด้วยค่ะเด้อ ขอหัวใจรัวๆให้หน่อยนะคะ